ไปเดี๋ยวเราไปกันวันนี้เดี๋ยวจะพาไปอมก๋อย ไป ไปแม่ตื่น ไปเอากาแฟด้วยไปทอดพระป่าด้วยแล้วเดี๋ยวพาไป ไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกจากหนองม่วงกันที่นี่แหละ แล้วเราก็ไปกัน
วันนี้ลุงจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวด้วยไหมอะคะ
ไปเที่ยวด้วยทอดผ้าป่าด้วยไปเอากาแฟด้วย เอาไปเรื่อยๆ ใช้เวลากับมันไป
จากหนองม่วงคันทรีสู่แม่ตื่นนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วก็ระหว่างทางลุงจะพาแวะเที่ยวชมบรรยากาศ
ใช่
ระหว่างทางด้วย
หิวตรงไหนกินตรงนั้นแล้วแต่ว่าว่าอยากพักตรงไหนเราก็จะไป ก็คงวิ่งเส้นทาง <coughs> หนองม่วง ไปออก ตากฟ้า แล้วคงไปออกตากฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลี้ยวออกไปทางตากฟ้า ตาคลี แล้วก็ไปบรรจบ เส้นของสายเอเชียตรง ตรงต่างระดับ น่าจะเป็น นั่นแหละตาคลีชัยนาท เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะไปทางไหน แต่ตอนนี้สะดวกครับเดี๋ยวนี้สะดวกไปทางไหนก็ได้ง่ายนะ ไปเรื่อยๆ กาแฟก็พกมา แล้วก็ขอน้ำร้อน ร้านสะดวกซื้อ บอกเขาบอกว่า
ลุง
หลานเอ้ย
ลุงจะไปกินยาหอม
ลุงจะไปกินกับยาหอม แต่จริงเขาก็ให้แหละขอเขาก็ให้น้ำร้อนเขาไม่ต้องนั่นเราไม่ต้องไปบอกเขาขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวเขาจะว่า ไปครับอันนี้เส้นทาง จากหนองม่วงกันทรี
เราจะไปออกทางหนองม่วงไปตาคลีใช่ไหมคะ
ตะคลี
แล้วก็ไปตากฟ้า
ตากฟ้าแล้วตะคลี
อ๋ออ๋อโอเคตากฟ้าแล้วตาคลีนะคะโอเค
มันมีอีกเส้นทางครับวิ่งเข้าไปท่าตะโกมันจะไปออกตรง เลาะเลียบข้างบึงบรเพชร แต่ถ้าเกิดเรา อยากทำเวลาเราก็ออกสายเอเชีย มันไปได้หลายเส้นทาง
แต่วันนี้เราจะไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราก็ไปของเรา จุดหมายก็น่าจะเป็นน่าจะแวะที่เชียงใหม่สักที่หนึ่ง คืนนี้นอนเชียงใหม่
แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางไปแม่ตื่น
พรุ่งนี้เข้าแม่ตื่น วันนี้น่าจะต้องทำธุระเสร็จในเชียงใหม่ให้เสร็จ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะป๊าป๊า
วันนี้จะเข้า อำเภอตาคลี ตอนนี้เราผ่านอำเภอตากฟ้ามาแล้ว แถวนี้จะเป็นภูเขาหินปูนนะ ไม่ค่อยเห็นใบของต้นไม้ อันนี้เป็นต้นอ้อยช้างอ้อยช้าง
กินได้ไหม
น่าจะช้างกินมันก็เลยตั้งชื่อว่าอ้อยช้าง
อันนี้เป็นเส้นทางหลักแล้วนะคะ
สายเสียแล้วเราออกมาแล้วจากต่างระดับชัยนาทมาแล้ว
มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์
ไปออกฮอด อมก๋อยแล้วก็เชียงใหม่ เดี๋ยวเราจอดรถกินข้าวก่อน
นี่ก็คือเป็นที่ปั๊มที่ไหนครับป๊าป๊าที่นี่
ปั๊มบางจากหนองเบน
ปั๊มบางจากหนองเบน
ไปกินข้าวกันก่อน
ก็จะมีข้าวเดี๋ยวเราบีบข้าวกันก่อนเนาะ
ขอขอน้ำสองขวดครับ
นี่
น้ำแข็งไม่เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เกาเหลาหมูตุ๋น นี่เป็นข้าวมัน ข้าวมันแล้วก็เอาหมูกรอบราดน้ำ ข้าวหมู
เดินทางต่อไปค่ะ
ว่าอิ่มแล้วเดินทาง นี้แดดไม่ค่อยแรงมาก ไปแบบสบายสบาย นอกจากน้องเบน
มาจากหนองเบนนะคะห้องน้ำสะอาดเนาะอาหารอร่อย
ออกมาจากทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นิดนึง แล้วเราก็ไปจ้า อิ่มแล้วก็ไป
มุ่งสู่กำแพงเพชรนะคะ
จะไล่ไปทีละจังหวัด เลี้ยวขวาเข้ากำแพงเพชร ไฟแรง กำแพงเพชรเมืองมรดกโลก
ทำเป็นเสียงสิริ ท่านกำลังมุ่งหน้า สู่จังหวัดตากนะคะ นี่ก็เข้าเขตจังหวัดตากแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะ ขับรถข้ามแม่น้ำปิง
อันนี้คือข้ามแม่น้ำปิงสะพานนี้แหละค่ะ
เนี่ยแหละครับสะพานเดี๋ยวเราจะถึงตากครับ ตอนนี้ถึงจังหวัดตากแล้วนะครับ เราเราไปดูซิว่าเสื้อกางเกงรองเท้า ผ้าเช็ดหน้าถุงเท้าผ้าพันคอทั้งหลายจะเยอะจริงไหมเพราะใครๆซักผ้าแล้วก็บอกว่าเอามาตากเอาไปตาก
แล้วหนูก็เข้าใจว่ามันจะต้องมีของที่ป้าพูดเนี่ยขายเยอะแยะ สรุปก็คือมันคือจังหวัดตากนะคะ
แม่น้ำปิงครับช่วงนี้ยังพอมีน้ำให้เห็น
อันนี้คือแม่น้ำปิงนะคะ
พอมีน้ำให้เห็นใน
โอ้ยแม่น้ำกว้างใหญ่
หน้าเลย ได้
นี่เราข้ามสะพานแม่น้ำปิงมาแล้ว
ครับ
ก็จะเข้าสู่
นี่เข้า เข้าสู่จังหวัดเขตเข้าสู่จังหวัดตากเข้าสู่ในเมืองตากแล้ว
เขตในเมือง
ลงหมายเลขหนึ่งก็ชื่อก็คือพหลโยธิน
แวะรายทาง คุณทำอะไร
พักรถ พักรถ แห้งคาต้น แห้งคาต้นของขุนลาว ยี่ห้อนี้ เทเลยไม่ตักไม่แรงสิ้น
กะอย่างเดียว กะว่าจะกินแล้ว
น้ำร้อนน้ำร้อนของเซเว่นเมื่อกี้
ร้อนไหมอะ
ร้อน ใบล่างใบล่างจะไม่มีปาก ตรงนี้เป็นใบบนพอเราใส่นี่ปุ๊บ แล้วก็อันนี้ที่ใส่กาแฟแล้วสวมลงไป ความ พลิก จบ กระบวนการ อ๋อ
กาแฟยามบ่าย
ร้อนมันอยู่ เนี่ยก็แค่นี้แหละหลักการทำงานคือน้ำ ใส่แล้วมันจะพลิกน้ำก็จะอยู่ในนี้อันนี้น้ำมันจะค่อยตกลงไปเองตามแรงโน้มถ่วงของโลก ผ่านผงกาแฟ ที่เราใส่ไว้ มันจะลักษณะเนี้ย เราก็แค่รอมันอย่างเดียว
เดินทางต่อไหนดูแก้วของป๊า แก้วนี้ของหนูนานะคะ แก้วประจำตัวค่ะ กาแฟ กาแฟยามบ่าย สดชื่นสดชื่น นี่คือไอติมไอศครีม สำหรับบ่ายนี้นะคะอากาศร้อนมากเลยสามสิบหก สามสิบแปดองศาแล้วปะ
สิบแปด
สามสิบแปดองศาเราก็เลยคลายร้อนด้วยไอติมแล้วก็มาต่อด้วยกาแฟ <laughs> แล้วก็จะเดินทางกันต่อไปแล้วนะคะ ไม่เดินหรอ
อำเภอเถิน ของจังหวัดลำปาง สามสิบแปดองศาภายนอก
เดี๋ยวไอติมคลายร้อนอิ่มแล้วค่อยมากินกาแฟ <laughs> เดินทางกันต่อนะลุงเนาะ
แต่ก่อนถึงเชียงใหม่ก็ต้องมาถึงลำพูน คราวนี้เมืองลำปาง
แต่เรา
แล้วก็แล้วก็ลำปูน
ตอนแรก ตอนแรกลุงบอกว่าจะแวะลำพูนแต่ว่าเวลาไม่พอนะคะ
ไม่พอแล้ว
ลุงก็จะต้องไปร้านรองเท้าแตะพี่หมอก่อน
ไป
เพราะว่าลุงจะไปตัดรองเท้า แล้วเดี๋ยวร้านพี่หมอจะปิดก่อน
ใช่ อย่าเพิ่งให้ร้านพี่หมอปิดเดี๋ยวไปเจอกับร้านพี่หมอ เป็นพี่ที่ ไม่เคยเจอกันครับแต่ว่า แกก็สนับสนุน เกี่ยวกับกาแฟ
Uncle Inn Uncle Inn
Uncle Inn ตลอดเลย พี่หมอก็ก็สนับสนุน แต่พี่หมอเป็นรองเท้าแตะซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันคือรองเท้าแตะ ใส่วิ่งได้เหรอบอกมันใส่ได้ นักกีฬาเทรล เรียกว่าระดับ ระดับทวีปอ่ะก็มาใช้ ของแตะพี่หมอเนี่ยนะเป็นชาวเนปาลแต่ผมจำชื่อไม่ได้ เป็นแชมป์ด้วยใช้แล้วก็คนคนไทยเองที่ที่ใช้รองเท้าแตะพี่หมอไม่ว่าจะเป็นงาน วิ่งถนน หรือเทรล ก็ ชนะมาหลายรายการแล้ว แต่พี่หมอเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปกันผมจะไปตัดรองเท้าได้ครับเป็นรองเท้า คุณภาพยังไงผมใช้มาทั้งหมด คู่นี้จะเป็นคู่ที่สี่
ใช้ดีไหมคะ
ดี ทั้งซ้อมทั้งลงจริง มันช่วยหลายอย่าง สำหรับผมนะ ลำพูนเหลืออีกสามสิบกว่ากิโล
อีกสามสิบกิโลลุงบอกว่าจะถึงลำพูนนะคะ
เดี๋ยวมันก็จะผ่าน ขุนตาล
อันนี้เป็นเส้นที่จะต้องผ่านขุนตาลใช่ไหม
ตาลอีกหนึ่งกิโล
ต้องขับกันอย่างระมัดระวังค่ะ ออกจากอ่าออกจากดงฝนมาแล้วก็ตอนนี้ก็คือท้องฟ้าสว่างมากเลย
ตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วครับอยู่ศาลเด็กแล้ว
ตอนนี้อยู่เชียงใหม่อยู่ตรง
อ่าอยู่แยกศาลเด็กตรงเซ็นทรัลเฟสติวัล
ศาลเด็ก เราจะไปร้านพี่หมอกันแต่ร้านน่ะปิดห้าโมงเย็นแต่ไม่รู้โอ้ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรหาก่อนเออเดี๋ยวโทรหาก่อน ต้องโทรแจ้งก่อนว่าว่าว่าแกจะจะทันไหม
จะ ทันหรือเปล่า
ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันใหม่
พรุ่งนี้ก็ได้
แปด
เส้นเส้นไหนนะคะป๊าป๊าอำเภอแม่ริม
ตอนนี้ตอนนี้ยังตอนนี้จะเข้าไปที่ร้านแตะพี่หมอก่อน
อ๋อกำลังจะเข้าไปร้านแตะพี่หมอ
ซอยนี้โอเคแม่วันนี้ เก่งมากใช้ จี พี เอส เก่งไม่งั้นเอาเลย
อันนี้กำลังจะไปร้านแตะพี่หมอนะคะ
ครับ โอ้โห โอ้
เข้ามาในซอยกระเจ้า
ให้กูมาอย่างไงเนี่ย
ตามนี่เลย จี พี เอส มาเลย
ตามมาเลย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วแต่ลงไปเอาของไปให้เขาก่อน